คลิปนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของการระบายอากาศในห้องครัวสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่า บางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยห้องครัวเราเนี่ยเราติดฮูดกำลังดูดเยอะๆก็น่าจะพอแล้วจริงไหม ก็ต้องบอกว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ต้องบอกว่าในชีวิตจริงนะครับ ครัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะตอนเวลาทำอาหารนะ ผมอยากจะบอกว่า มันมีความชื้นตลอดเวลา เพราะครัวเนี่ยมันมีซิงค์มันมีที่จะต้องทำกินน่ะนะมีพวกอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย และไอ้พวกนี้มันจะต้องล้างภาชนะเนี่ยมันเปียกมันเป็นพื้นที่ผมว่ามันเป็นเปียกบ่อยอะนะเพราะฉะนั้นห้องครัวเนี่ยควรจะต้องเน้นการระบายอากาศได้ดีมากๆระบายอากาศดียังไงหน้าต่างต้องมี2ทางนะครับ หน้าต่างต้องมีลมเข้าลมออกให้อากาศเนี่ยมันพาความชื้นในห้องครัวของคุณเนี่ยออกไปด้วยนะอย่าให้มันมาวนอยู่ในห้องเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่สามารถระบายมันออกไปได้นะ เชื้อราถามหาคุณแน่นอนนะผมก็ไปแก้มาหลายที่นะ ถ้าคุณมีบานกระจกบานใหญ่คุณอาจจะต้องติด exhaust fan หรือว่าพัดลมดูดอากาศนิ้วใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ผนังที่ฝ้านะนอกเหนือจากฮูดดูดอากาศดูดควันนะพวกนี้คุณอาจจะต้องทำเพิ่มเพื่อให้ห้องครัวของคุณเนี่ยมันไฮยีนหรือมันสะอาดมันระบายความชื้นระบายสิ่งต่างๆที่เราต้องทำอาหารทุกวันเนี่ยให้มันไหลออกไปนะฮะแล้วครัวของคุณก็จะสะอาด แน่นอนครับ